Gold Edition นะคะคริสตินโคคูลโกลด์เอดิชั่นนะคะ กันแดดผสมทองคำค่ะ สามารถป้องกันแสงแดดได้ถึง 360 องศานะคะ ทุกมุมค่ะ นางสะท้อนกลับได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากจอโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เป็นอันตรายต่อผิว นางก็ป้องกันได้ค่ะคุณขา นางป้องกันแสง UVA แล้วก็ UVB ได้ UVA มันร้ายค่ะ มันทำลายผิวของเราให้เหี่ยวย่น ตกกระมีริ้วรอยแล้วก็ฝ้ากระค่ะคุณขา ร้ายไหมคะ แล้วก็ยังมีแสงของ UVB ในแสงของ UVB เนี่ย มันจะทำให้สีผิวของเราไม่เรียบเนียนขาวกระจ่างใส แต่ นางเนี่ยค่ะ นางกันแดดทองคำของเราเนี่ยค่ะ ผสมทองคำ 24K นะคะ เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ดังๆได้ แต่ราคานางเบามาก หลักร้อยค่ะคุณคะสนใจนะคะ กดทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ของอ้ำได้นะคะ แล้วอ้ำจะบอกว่านางปกป้องได้ ด้วย SPF 50 บวกบวกบวก ได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB นางจะทำให้ผิวของเราเนี่ยปราศจากฝ้าและกระและริ้วรอยเหี่ยวย่น แล้วยังทำให้สีผิวของเราขาวกระจ่างใสด้วยเนื้อครีมค่ะ นางเป็นเนื้อครีมนะคะ นี่ค่ะ เนื้อครีมเนี่ยค่ะ จะช่วยทาให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนขาวกระจ่างใสนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย นะคะ นี่ทาข้างเดียวนะคะ สามารถเติมได้บ่อยนะคะ เติมได้บ่อยเท่าที่ต้องการโดยที่ไม่ต้องเช็ดหน้าออกเลยค่ะ นางจะคุมมันอยู่ดีมากเลยค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจ ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ของ อ้ำนะคะอ้ำปากช่องค่ะคังเซ็นออนไลน์ยินดีรับใช้และบริการจัดส่งสะดวกรวดเร็วถึงมือแน่นอนค่ะ